กลับมาใช้ชีวิตตามแนวทางของในหลวงรัชกาลที่ 9 แต่ว่าคนทำไม่ค่อยมี <laughs> มีแต่คนพูดไม่ค่อยเดินตาม ต้องบอกว่าพึ่งตนเองในทุกๆด้านเลยไม่ใช่แค่เรื่องของสุขภาพณปัจจุบันนี้ก็เปิดบริษัทเป็นของตัวเองก็จะมีทั้งผลิตภัณฑ์สุขภาพความงามส่วนหนึ่งก็คือบรรยายให้ความรู้ในส่วนของการกินอาหารเป็นยาโดยผมจะใช้หัวข้อความเชื่อการแพทย์ที่เปลี่ยนไปทำอย่างไรให้หายป่วยด้วยตนเองเพราะโรคมันเกิดจากอาหารหมดเลยก็บรรยายให้กับหน่วยงานภาครัฐด้วยเป็นคณะกรรมการภูมิภาคของชมรมอนุรักษ์พัฒนาน้ำมันมะพร้าวแห่งประเทศไทยเราก็น่าจะมาในส่วนมะพร้าวเป้าหมายวัตถุประสงค์หนึ่งก็คือรณรงค์ให้คนไทยเรียนรู้การพึ่งตนเองแล้วก็ไม่ตกเป็นเหยื่อของระบบทุนนิยมแล้วก็2ก็รณรงค์ให้เอาทรัพยากรในพื้นถิ่นภูมิปัญญาของไทยให้เกิดประโยชน์มากที่สุด3ก็คือส่งเสริมทั้งสุขภาพและก็อาชีพที่ยั่งยืนก็จะตรงกับที่ทางพี่น้องในกลุ่มนี้ทำอยู่รณรงค์ให้คนไทยกลับมาใช้ชีวิตตามแนวทางของในหลวงรัชกาลที่ 9 คือเดินตามรอยพ่อได้ยินคำนี้แต่ว่าคนทำไม่ค่อยมี <laughs> มีแต่คนพูดไม่ค่อยเดินตามคือผมพยายามที่จะให้พี่น้องที่ปัตตานีที่ทำอยู่แล้วเนี่ยทำมะพร้าวสีทองเนี่ยพอผมโปรโมทไปตลาดต้องการเพิ่มมากขึ้นคุยกับกันละว่าอยากที่จะนัดเจอกันสักทีหนึ่งว่าหนึ่งจะได้มาต่อเรื่องตัวนี้เพิ่มเติมในส่วนของการตลาดเพิ่มขึ้น
แรกๆก็เป็นกลุ่มแม่บ้าน จากแม่บ้านก็กลายเป็นวิสาหกิจชุมชนค่ะ มีสมาชิกประมาณ 20 คนนี้ตลอดนะคะทำให้กลุ่มของเรานั้นมีความสามัคคีณตอนนี้ก็มีหลายคนชาวบ้านเขามาขอทำงานที่นี่ แต่ว่าก่อนโควิดเนี่ยเรามีรายได้เยอะค่ะ พอโควิดเข้ามาทำให้กลุ่มของเรานั้นจากหน้ามือมาเป็นหลังมือค่ะ ก็คือ เราต้องหยุดทุกอย่าง เพราะว่าโควิดใช่ไหมคะทำงานไม่ได้ ก็เราก็หยุดค่ะ หยุดตามของสสจ.เขาสั่งว่าให้หยุด เราก็หยุดค่ะ พอเราหยุดไปสักพักนึงก็ประมาณหลายเดือนเหมือนกัน พอเราเปิดมาเพราะว่ากลุ่มของเราที่นี่ไม่มีงานทำที่อื่น เราที่นี่ผลิตไม่ทันเพราะว่าคนมันน้อย7คนใช่ไหมคะก็คือผลิตไม่ไหวก็คือต้องทำฐานอัดนะเป็นเหมือนกับว่าถ้าน้อยๆเราทำไม่ได้เพราะคือเป็นงานของผู้ชาย แต่ว่าเรามาทำเป็นผู้หญิงหมดเลยค่ะ ก็ทำให้เราส่งที่ตลาดก็ไม่ทันแล้วก็ เครื่องมือเครื่องใช้ของเรานั้นก็มันเสื่อมเพราะว่าเราหยุดหลายเดือน เพราะว่า
ครับ
อุปกรณ์ทุกอย่างมันทำให้มันพังหมดเลยค่ะ เพราะว่าเสื่อมทุกอย่างต้องซ่อม ตั้งแต่หลังโควิดมาทำให้รายได้ของเรานั้นลดไปเยอะมากค่ะ ก็คือกำไรกับทุนเลยค่ะ อยู่ตรงนั้นค่ะ แต่ก่อนนะเราแบบว่า เหมือนกับว่าถ้าเป็นเด็กก็เราก็พอจะวิ่งได้แล้วแต่ว่าพอเจอโควิดเนี่ยทำให้เราต้องหยุด
อ่าครับ
ต้องเตาะแตะใหม่ค่ะ ต้องเริ่มนับหนึ่งใหม่
อ่าครับ
ทำให้กลุ่มของเรานั้น ประสบปัญหาหลายๆด้านเลยค่ะ เพราะว่าตั้งแต่นั้นมาก็ทำให้ทุกจนถึงทุกวันนี้ทำให้กลุ่มของเรานั้นต้องซ่อมเครื่องทุกตัวเลยค่ะ เครื่องทุกตัวมันจะเหมือนกับว่ามันหลายปีแล้วใช่ไหมคะ ประมาณ 15 ปีแล้วทำให้ต้องเหมือนกับว่าเราไม่ทันกับรายได้ของที่เราได้รับมา